พี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อทุกหมู่สุกคนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันเราสมใจอีกแล้วพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้น้ำใจไปโรงเรียนเด้อพี่น้อง ไปกับน้องตอมนี่แหละพี่น้อง ไปพี่น้องไปย่างนำกันเลยพี่น้องย่างไปโรงเรียนพี่น้องนี่น้องตอมพี่น้อง
สบายดี
สวัสดีเนาะน้องใจจะปึ้งทางนี้พี่น้องกันเลยสวัสดีบ่ได้เด้อพี่น้อง ไปโรงเรียนนี่ก็ม่วนอยู่เนาะ เฮาบ่เป็นหนังสือเนาะ <laughs> ข้อยเฮาข้อยก็เป็นอยู่เป็นน้อยเดียวนี่แหละบ่เก่งเท่าที่คันเก่งก็ ม่วนดอก อือ
โอ้ยเขามาเขาพ่อยเรา
เข้าไปใช้ว่าต้อง
มันตาย
ฮะ
มันตาย
เออไปบุญนะเนาะ
ไปแบบไปงานทุก
อืมไปงานเนาะ ยังบ่ได้กินข้าวแต่เช้าเลยพี่น้อง ข้าวยังบ่ทันสุก
ของตั้งแต่มือ
เบกน้องใจจักเป็นหยังพี่น้องบ่ขึ้นเลยเด้อพี่น้อง สากมันลงขึ้นลงขึ้น แบบมันรวมพี่น้อง น้องใจก็อย่ามันน้องใจก็สากอันนั้นปะมันแหละ สากมันเอามันขึ้นเองเพราะนั้นมันบ่ขึ้น อืม อืม
บักเอ็ดดี้
ใช่ปกดี เนาะพุ่น
แม่แต่ว่าแม่ แต่ว่าแม่บอก
บักบิ๊ก ไปแล้วนะ น่ะพี่น้องอันนี้ก็ฮอดทางแล้วพี่น้อง ทางที่จะไปประถมนะบ่แม่นไปโรงเรียนมัธยม
อันนั้น
นี่พี่น้องบนธนาคารนี่แหละพี่น้อง ไปข้ามทางแล้วพี่น้อง โอ้ย คือปุ่มแล้วเลย อันนั้นแหละตามเว้ยนี่พี่น้องน้องใจจะให้พี่น้องเบิ่งเดินที่บ้านกันเด้อพี่น้อง นี่พี่น้องเดินที่บ้านนางก็นักเรียนไปโรงเรียนพี่น้อง พี่น้องใจว่าจะเตะบานเตะเดินนี่แหละพี่น้อง บางทีพี่น้องก็เห็นบริษัทพี่น้อง เดี๋ยวน้องใจเข้าห้องพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องโรงเรียน โรงเรียนเด้อพี่น้อง นะโรงเรียน เอาพี่น้องเราคลิปนี้น้องใจขอลาไปก่อนพี่น้องสวัสดีพี่น้องบ๊ายบาย